อย่าพูดยากดูไปกันกินข้าวมา ข้าวเหนียวหมูทอดเล็กหน่อยมัน ภูมิ จะกินไหมแม่ทำให้เพชรเอ้ย เพชร
Jag hör den. Jag kan inte äta.
เดี๋ยวก็ไม่ได้ยินนั่นแหละก็ไม่ได้ใส่ใจแม่มันก็ไม่ได้ยินนั่นแหละ ปั๊บไม่ต้องของปั๊บเดี๋ยวปั๊บไม่ต้องอันนี้มันคำใหญ่ไปเดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้ ไม่ต้องของปั๊บมีเคี้ยวอยู่ในปากอะ ต้องเอาเรือมา ปั๊บ อ่ะ อ่ะ เพชร
Ja. Mm.
นั่งดีๆไม่ใช่กินเหมือนหมาอย่างนั้นไม่เอา นั่งดีๆนั่งกับพี่ภูมิอ่ะ อ้วนเอาอีกไหม
Mm. Jag kan inte få plats.
เอาปั๊บถอยถอยขยับไป อ่ะปั๊บมานั่งตรงนี้ มา
Men då kan jag få plats gå.
สอ นั่งลงดีๆเพชร
Men Axel, jag tar inte så.
ก็อย่านั่งขาเขาสิ แล้วมันบังเขาน่ะ ภูมิ
Nej.
มานั่งดีๆมานั่งกินกันดีๆไม่งั้นแม่พอแล้วนะแม่ถอยแล้วนะ ไอ้ปั๊บหมดแล้วยังในปากปั๊บอ่ะ ก็นี่ไง เอาหยิบเอาคือได้จานกับมู เพชร ตั้งใจกินดีๆ เออปั๊บนั่งตรงนี้ น้ำเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวค่อยเอา ภูมิแล้วนั่งเวลากินน่ะตั้งใจนั่งกินดีๆ เพชร อืม กินเอง เพชรภูมิ หมดหรือยัง อ้าว หยิบอันไหนก็หยิบอย่าหยิบแล้ววางอย่างนั้นคนอื่นก็กินด้วย
Nam. Nam. Nam.
อ้วนไปเอาน้ำมาให้น้องก่อนไปลูกไป
Nam. Nam.
ไปเอาน้ำใส่แก้วมาให้น้องก่อนไป เพชรตั้งใจเคี้ยว อ่ะ ได้เหรอ เพชร แล้วจะมาโชว์ขี้ก้างตัวเองได้ไง โอ้ ป่านเดี๋ยวของมีกล้ามได้อย่างนี้นะมีแต่ขี้ก้างยังสิโชว์มูอยู่
Nam.
อืมเอาให้อ่ะ เพชร
Titta.
เอากินข้าวเดี๋ยวแม่ทำให้อ่ะนี่ของปั๊บอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจบ อืม อืม อ่ะ เพชร เสื้อพัง กินทีละก็กินทีละคำนะไม่ใช่ว่ายัดเข้าไปหมดทั้งสองคำนะภูมิ
Sambo Pikan, Sambo Pikan, Sambo Pikan.
อย่าร้องเพลงในขณะที่เพชร เพชร อย่าร้องเพลงในขณะที่กินข้าวไม่เอาแม่ไม่ชอบ สิ่งไหนที่แม่ไม่ชอบนะอย่าทำ เวลากินน่ะตั้งใจกิน ย่ามกินข้าวย่ามมีให้กินน่ะฟ้าวกินเทื่อบ้านเมืองเกิด สงครามมากก็สิได้ท้องสิได้อิ่มสิได้มีแรงหนี ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นไม่ทันการข้าวก็ยังไม่กินไม่มีแรงนะ ภูมิ
Varför funkar den här inte?
มันใส่ผิดอันหรือเปล่า
Titta, jag tar den.
ภูมิอิ่มแล้วเหรอ หืม
Nej.
ไหนก็มากินก่อนแล้วค่อยไปยุ่งกับอย่างอื่นสิลูก
Ja, nu så.
แม่ไม่ได้มีงานเดียวนะจะต้องมาทำปั้นข้าวให้เนี่ยฮะ เพชรเคี้ยวแล้วก็กลืน
Yeah. Yeah.
เมื่อกี้หล่นไปไหนละ
Mm. Till.
ฮะ เพชร เอาวางลง
Nam.
เดี๋ยวค่อยกินเอาวางลงตรงนี้
Mamma. Mamma.
เออเออ แล้วมันอยู่ในปากอยู่ไม่ใช่เหรอเอา เพชร เพชรอย่าเหม่อเวลากินข้าว มันบ่ทันหมู่เด้เพชรเอ้ย ไปกิน น้ำ
Men jag är törstig.
ไปกินน้ำผู้อื่นนี่มันบ่ได้ เด้
Jag är törstig.
เอากินน้ำน่ะ ไอ้อ้วนสาวใส่สาวใส่อยู่น่ะ อันเนี้ย
Mm.
ของป้าคุณเนี่ย กินเอง พวง
Mamma.
หืม
Mamma.
อิ่มหรือยังภูมิ
Nej.